สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็กลับมาพบกับช่อง THEAUM Channel นะคะทุกคน วันนี้นะคะ อุ้มก็จะมาสอนทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะหมอผีแม่ผีแม่หมอเป็นผู้หญิงนะคะ <laughs> แม่หมอที่กำลังฮิต กำลังฮิตมากนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสมาก หรือว่ามันมาจากเรื่องหนังเขมจิราต้องรอดหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคน อันนี้อุ้มก็จะมาสอนเป็นของผู้หญิงก่อนเนาะ ถ้าแบบ กระแสดี ถ้าแบบกระแสดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวอุ้มจะมาทำเป็นของผู้ชายให้ด้วยนะคะ อันนี้เราจะรวบรวมมาทั้งหมด 5 ตัวอย่างนะทุกคน เผื่อทุกคนแบบชอบอันไหนทุกคนก็คัดลอกคำอันนั้นไปได้เลยนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ อย่างแรกนะคะเราก็จะต้องเข้ามาที่ Google Chrome เนอะหรือว่า Google หรือถ้าเป็น iOS ก็ Safari ได้เลยนะคะ พิมพ์ได้เลยเนาะ Gemini นะคะ หรือว่าจะดาวน์โหลดเป็นในแอป Play Store หรือว่า App Store ก็ได้นะ มันก็จะมีให้โหลดเนาะ อันนี้ นะคะเราก็จะกดอันแรก Gemini นี่มันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะทุกคน เราก็จะมากดที่ตัวบวกตัวนี้ นะคะ เดี๋ยวเราจะสร้าง 5 แบบเลยนะทุกคน เราก็จะต้องเลือกรูปมา 1 รูป ต้องเอารูปที่มันแบบชัดๆนะคะทุกคน ถ้าไม่ชัดอะมันจะแบบหน้าเรามันจะเพี้ยนเนาะ ต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า เราก็เลือกมา 1 รูปนะคะ เราก็จะใส่คำสั่งนะคะทุกคน อันนี้อันแรกนะคะ อุ้มจะใช้เป็นสีขาวเนาะ เราก็ใส่คำที่เป็นโค้ดมาให้เลยนะคะ ถ้าใครอยากได้เดี๋ยวอุ้มจะทิ้งไว้ให้ที่ใต้คำอธิบายนะคะทุกคน เราก็จะ ใส่มาเลย ก็รอมันประมวลผลสักครู่นะทุกคน ใบหน้าของเรานะคะ มันจะต้องชัดเนาะ นี่มันก็กำลังจะสร้างภาพให้เราแล้วนะคะ ภาพที่ 1 ก็จะออกมาเป็นไม่ใช่สีขาวนี่ อุ้มคิดว่าเป็นผ้าสีขาว ไม่เป็นไร นี่นะคะก็จะเป็นอันแรกเนาะ เดี๋ยวเราก็จะกดบันทึกกดภาพค้างนะคะ แล้วก็กดบันทึกไปยังภาพเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะมาใช้คำสั่งที่ 2 อันนี้แล้วเราก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าเราไม่ใส่รูปมันจะเปลี่ยนให้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราต้องรอดูก่อน มันก็กำลังประมวลผลนะคะทุกคน นี่ได้เนาะแล้วก็ใช้คำสั่งเดิมได้ใช้รูปเดิมได้เลย อุ๊ยรูปนี้มาเป็นคนด้วย นะคะคำสั่งอันนี้ นี่เห็นไหม จะเจอคำว่าผู้ชายกำลังนั่งอยู่บนพื้นพนมมือนะคะ แล้วก็กดบันทึกไป เราต้องให้เวลามันประมวลสักครู่หนึ่งเนาะ เพราะว่ามันใช้รูปเดิมมันอาจจะแบบสับสนได้นะคะ นี่มันก็ได้แหละ ถ้าเราเขียนคำอธิบายรายละเอียดดีอ่ะ มันก็จะแบบประมวลตามภาพที่เราไม่ใช่คำสั่งที่เราเขียนเลยนะคะ อันนี้ก็กำลังเป็นเทรนด์ฮิตเนาะ แนวหมอผีเนาะ ถ้าตอนนี้ถ้าคลิปนี้ยอดวิวดีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำของผู้ชายด้วย อุ๊ย อันนี้มันดูน่าดูขลังไปมากเลยอะ มันดูปลอมไปมากเลยทุกคน ว่าปะ อุ้มว่าเดี๋ยวต้องใส่ภาพตัวเองเข้าไปใหม่แหละ รู้สึกว่า AI จะจับภาพไปใบหน้าคนอื่นแล้ว เราต้องเอารูปเราเข้าไปใหม่นะคะ แอดเข้าไปใหม่เนาะ เห็นปะ มันจะแตกต่างมาก มันจะดูเหมือนการ์ตูนไปเลยอะ แต่อมชอบนะ มันเหมือนแต่ว่ามันดูไม่ค่อยเหมือนจริงเท่าไหร่ นี่กำลังสร้างภาพนะคะ มาแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็จะกดบันทึก ก็จะมาเป็นแบบนี้นะทุกคน หมอผีที่จริงใจ <laughs> นะคะ ก็เลือกเอาว่าอยากได้คำสั่งแบบไหนนะคะทุกคน แต่สำหรับอุ้มเนาะ ภาพไหนสวยเหรอ ก็คงจะเป็นภาพที่หนึ่งอะ นี่ อันสุดท้าย มักจะสวยเสมอนะคะ แล้วก็จะกดค้าง กดบันทึกไปเลย อุ้มจะทิ้งไว้ให้ที่คอมเมนต์เนาะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ อุ้มก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เนาะ อยากให้ทำรอบหน้าจะให้ทำเป็นแบบ AI แบบไหนก็คอมเมนต์มานะคะ ตอนนี้คือแบบกำลังเป็นกระแสมาก เราเลยต้องตามเทรนด์ให้ทันนะคะทุกคน ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ